สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแม่แม่จ้ะ
ครับ วันนี้มากินส้มตำนะครับ เปลี่ยนแนวสักนิดนึง
เดี๋ยวจกข้าวให้ก่อน
<laughs> มีส้มตำมีซี่โครงหมูอ่อน
นะเอาไป ปั่นข้าว
ครบสูตรเลยครับ วันนี้สตอก็มี อื้อหือ
มาจ้ามาแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆมาทานข้าวด้วยกันนะจ้า
มากินมากินมากิน
ส้มตำนี่แหละตำแบบตำอีสานค่ะตำลาวใส่บะกอก มื้อนี้ใส่
อืม
เผ็ดจักหน่อยเด้อพอแซ่บๆนี่ล่ะ
ว่าครับ
อืม
เจ้าเหนียวจ้ำน้ำ
อืมอืม
อือหือ
อร่อยค่ะ อืม กินเหมือนบะละอ้วน
เด็กๆจากตลอด
อืม
ไก่มั่งอีสานมั่งไก่มั่งปุ่นๆเนี่ยมั้ง น้ำแซ่บมากอ่ะ
โอ้
อืม
นัวแห้ง ผักหนูเอาแตงกวากับต้นหอมนิดหน่อยมาให้ป้า
อืม
แล้วเหลือตัวตัวผู้ <laughs> ตัวผู้มันโดนแล้วเสียดาย ว่ามันโดนน้ำเฮาด้วยจ้ะ โดนน้ำเขาแหละซื้อมาน้ำเขาก็เหลืองแหละแต่ว่าอยาก
เจอในลาดก็ไม่ก่อยมีตัวปู ไม่ก่อยเจอ ในตลาดเขาเน้นผักท้องถิ่นเนาะไม่อย่างแต่แต่แบบนี้พี่
อร่อย
แต่ตอนนี้อร่อยว่ะ มันไม่ไก่คุ้ม
เหรอ
อืมฟลุกไปเจอวันนั้นเลยเจอเลย
เหลืออยู่นะอีกถุงหนึ่ง ไส้บักกอก
อร่อยของจริง อืม
อากาศดี แดดเริ่มออกแล้ว
เดี๋ยวจากคุณตกนัก
ตกใส่เขาพอดี
อืม
ที่แม่ล่ะเพิ่นอันว่านเขาไหมจ้ะ ขาฝนมาสองสัปดาห์ สองสามสัปดาห์ อืม อืมอร่อยนะ
อืม
อืมเอาเขาเพื่อไปอิ่ม
โชคใจ
รสปากเพจมิวสิกจ้ะแม่จ๋า น่าจะตำกินออก เปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวนำนำนิดนึง หวานนัว รสเขาอ่ะ หยิบซี่โครงออกก่อน
แบบนี้ก็ได้ อืม
มันกวดเส้นแบบพวกหยักนี่นี่ไหมมันทับกันไง เยอะอยู่นะหนูตำเยอะมากเลยนะ
อืม เดี๋ยวก็หมด
แบบหุ้งเครื่องด้วยหนูฟันหมดเลย
มันหมักได้พอดี หมักแบบไหนรสดีพริกไทย ซอสฝาเอ๊ะซอสอะไรวะซอสนางรมนิดนึง จบ เคยลองใส่น้ำตาลพอเอาไปอบ ไม้กับสีดำเลยครับ มันก็เสียตรงนั้นแหละ
สับกระเทียมใส่พร้อม มันค่อยแซ่บ
อืม
หมักอ่ะ เนี่ยมันก็จะมีกระเทียม ติดมาอร่อยดี อืม
อืม
แซ่บ
อร่อยจัด
มะเขือเทศบ้านนี้บ่กิน
เซลน้ำมันนี่
อืมปิดกล้องเขานี้กันเด้อ อื้อหือ อิ่มหลาย มีตอนหน่อยๆไหมเนี่ย อืม อืมเอาให้หมดปากเสียดายมัน อืม มันอีแบบที่ไหน แซ่บหลาย ถือปากเลยแบบที่นี่ ตำเองกับสีดปากขึ้นกันแหละแบบที่นี่ อ่ะสุดก่อน อืม นัวเนาะ อร่อย
อืม
แล้วก็อิ่มมากด้วย
ครับ วันนี้ก็ พอหอมปากอ้อมคอครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับสวัสดีครับ